รเคยกินบ้างคะน้าเห็ดหอม กินคะน้าผัดน้ำมันหอยกันค่ะทุกคน พี่สาวแตกทำให้ นี่แล้วดูต้นคะน้าของเราซะก่อน ตัวนี้เป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะ ตรงก้านมันจะใหญ่แบบนี้เลยทุกคน เห็นแล้วแบบน่ากินมาก แต่ก็เลยซื้อมานะคะ โอ้ กรอบมาก อร่อยมาก ไม่มีความขมหรือเหม็นเขียวเลยอ่ะ